ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดลำปาง ตั้งอยู่บริเวณศาลากลางหลังเดิม ถนนบุญยวาท ตำบลหัวเวียง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โดยมีนางสาวเยาวเรศ แซ่โค้ว พาณิชย์จังหวัดลำปาง เป็นหัวหน้าศูนย์บริการ วิสัยทัศน์ ดูแลความเป็นธรรมทางการค้า พัฒนาผู้ประกอบการ ทำงานด้วยความโปร่งใส ใส่ใจให้บริการประชาชน มีพันธกิจ ดังนี้ 1. กำกับดูแล ปริมาณและราคาสินค้าและบริการให้มีความเหมาะสม เป็นธรรมแก่ประชาชน 2. พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการให้มีความสามารถในการแข่งขันในตลาดทั้งในและต่างประเทศ 3. สร้างโอกาสทางการค้าให้กับผู้ประกอบการ 4. ทำงานทุกขั้นตอนด้วยความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ 5. ให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน โดยมุ่งเน้นการบริการที่มีคุณภาพและเกิดความพึงพอใจต่อผู้รับบริการ 6. พัฒนาระบบบริหารจัดการและบริการที่ดี เปิดบริการในวันและเวลาราชการ โดยไม่หยุดพักเที่ยง การเดินทางสามารถเดินทางได้สะดวก มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการเพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง โดยสามารถเข้าถึงสถานที่ด้วยรถสาธารณะรอบเมือง เช่นรถสองแถว รถตู้ เรียกใช้บริการแกร็บ หรือรถยนต์ส่วนตัว มีที่จอดรถให้แก่ผู้มาใช้บริการมากกว่า 20 คัน บริเวณหน้าศูนย์บริการ มีป้ายสัญลักษณ์ บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน และมีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีเจ้าหน้าที่ให้บริการณจุดบริการผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ โดยไม่ต้องลงจากรถ มีที่นั่งรอหน้าห้องบริการ จุดจอดรถเข็น และที่นั่งรอในห้องบริการ มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการระหว่าง จุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ ที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของงาน เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อไว้ โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้ผู้มารับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับพื้นที่ว่างด้านข้างสำหรับการเคลื่อนไหวร่างกายที่สบาย และออกแบบจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีจุดกรอกคำขอ รับบัตรคิว Walk-in สำหรับในจุดที่สำคัญหรืออันตรายมีการออกแบบ หรือจัดให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล เช่น ติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก ตามความต้องการของผู้รับบริการ เช่น น้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ จุดบริการเครื่องดื่ม Wi-Fi ฟรี และโทรทัศน์ มีห้องน้ำที่สะอาด และถูกสุขลักษณะ ตกแต่งด้วยต้นไม้ประดับเพื่อความสวยงาม มีพื้นที่สีเขียว ซึ่งจะทำให้ผู้รับบริการได้พักผ่อนสายตา สร้างความรู้สึกผ่อนคลาย สร้างทัศนียภาพที่สวยงามให้กับประชาชนผู้รับบริการ ภายในศูนย์บริการและบริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ มีมาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอย รวมทั้งมีการดำเนินการเพื่อลดการใช้พลังงาน เช่น เปิดไฟเฉพาะพื้นที่ที่จำเป็น และปิดไฟทุกครั้งหลังการใช้งาน กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และปรับอุณหภูมิให้อยู่ที่ 25 องศา
มีการรณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก เพื่อจะช่วยลดปริมาณขยะจากการใช้ถุงพลาสติก และการใช้กระดาษให้ครบทั้งสองหน้า
นอกจากนั้นศูนย์บริการ ยังติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน และยังไม่ก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม การจองคิวออนไลน์ล่วงหน้า การจดทะเบียนนิติบุคคล ทรัพย์สินทางปัญญา มีบัตรคิวสำหรับประชาชนที่มาติดต่อสำนักงานด้วยตนเอง จะมีคิวสำหรับทำธุรกรรมต่างๆ เช่น จดทะเบียนนิติบุคคล ขอหนังสือรับรอง รับรองสำเนา งานด้านทรัพย์สินทางปัญญา จดทะเบียนค้าข้าว มีบริการชำระเงินออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ และป้องกันการทุจริต สร้างความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ เช่นการขอหนังสือรับรองผ่านระบบ e-service สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางตามความสะดวกของผู้รับบริการ เช่น 1 ไทย QR 2 ผ่านบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต 3 เคาน์เตอร์ธนาคาร ATM หรือ Internet Banking ปริมาณคำขอจดทะเบียนผ่านระบบ e-registration เมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ 140 รายการ รายงานสถิติการใช้บริการคิวออนไลน์อยู่ที่ 1,242 รายการ และมีการให้บริการและประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางออนไลน์ ดังนี้ Line Official 103 ราย Line กลุ่มผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทะเบียนธุรกิจ ลำปาง 75 ราย กลุ่มทรัพย์สินทางปัญญาลำปาง 18 ราย และกลุ่มค้าข้าวลำปาง 29 ราย มีจุดแรกรับ ในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น คัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ หรือช่วยเตรียมเอกสาร กรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลารอคอย มีตารางเวรเจ้าหน้าที่ประจำจุดแรกรับ จุดประเมินผลความพึงพอใจนะ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ จัดทำ QR Code สำหรับประเมินความพึงพอใจณจุดต่างๆ มีแบบฟอร์มประเมินแบบกระดาษ กรณีประชาชนไม่สะดวกสแกน QR Code และยังสามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่เพจ Facebook สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำปาง หรือMOCลำปาง